สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็พี่มินนะครับมาถ่ายอัปเดตนะครับ เจ้าบอนกระดาษด่างของพี่มินนะครับ ก็หลังจากที่ได้ต้นนี้มานะครับ จากเดิมก็มีสามใบนะครับ ปัจจุบันก็ ตัดทิ้งหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องปกติหรือว่ามีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ ที่ทำให้น้องทิ้งใบ ตลอดนะครับ เมื่อมีหลอดใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับพี่มินเห็นเหมือนกับว่ามี ไรแดงหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ทำให้ตอนนี้นะครับ น้องก็มีสองใบนะครับ กับหนึ่งหลอดใหม่นะครับ วันนี้มาอัปเดตหลอดใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ใหญ่กว่า สองใบนี้นะครับ ที่พี่มินเคยเลี้ยงมานะครับ คือยาวกว่ามากนะครับ ปกตินะครับ หลอดหลอดของน้องนะครับ จะยาวประมาณหนึ่งคืบแบบนี้นะครับ ก็ กลางแล้วนะฮะ แต่รอบนี้ไม่ใช่นะครับ รอบนี้ค่อนข้างที่จะ แทงหลอดยาว พอสมควรนะครับ ส่วนความด่างที่เห็นตั้งแต่ตอนนี้นะ ก็ ด่างพอสมควร แต่พี่มินขอไม่ขาวมากนะครับ ประมาณนี้โอเคครับ คิดว่าสามารถเลี้ยงได้นะครับ ถ้าขาวกว่านี้เช่นฮาฟอะไรแบบนี้นะครับ พี่มินอาจจะเลี้ยงไม่ไหวนะครับ เมื่อคืนก็ได้ทำการเปลี่ยนกระถางนะครับ เป็น ยี่สิบ นิ้วนะครับ สีขาว ทิ้งใบอีกสองใบครับ ตัดทิ้งเรียบร้อยนะครับ ดินที่ใช้นะครับสำหรับเมื่อคืนนะ ก็เป็นดินใบก้ามปูนะครับ ผสมเพอร์ไลท์ แล้วก็หินภูเขาไฟก้อนใหญ่รองข้างล่างนะครับ ส่วนกลมๆนี้เป็นเม็ดดินเผานะครับ ก็ผสม ดินเดิมนะครับ ตอนเปลี่ยนกระถางยกมาทั้งหมดเลยครับ ไม่เสีย ก็ไม่อยากไปยุ่งกับรากของน้องมากนะครับ เพราะว่าด้านข้างนะครับของกระถางเดิม ก็มีรากเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนบนนะครับ ก็มีรากที่เยอะอยู่ครับ ดินใหม่ใบก้ามปูกับเพอร์ไลท์ที่ผสม หินภูเขาไฟต่างๆนะครับ ก็ใส่ ขอบนอกนะครับผม แล้วก็มีการใส่สตาร์เกิลจี นิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็ถ่ายหน้าร้านเลยนะครับ ก็ได้ยินเสียงบรรยากาศรบกวนนิดนึงนะครับยังไงอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของพี่มินด้วยนะครับผม ฝากทุกคนด้วยนะครับ เราเป็นมือใหม่นะครับ มาเรียนรู้ไปด้วยกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ